Bring that ass back like a boom, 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 boom.
สวัสดีครับ เราชื่อว่าช่อง Monstereveryday กับอีดอก Monster ครับ เดี๋ยวเราไปดูเราแปลงร่างกันครับ ไปดูกัน
มาทำอะไรนะครับ วันนี้จะมาทำอะไรนะครับ
แปลงร่างครับ
แปลงร่างเป็นอะไรครับ
มอนสเตอร์
โอเค พร้อม
พบ
ไปเริ่มเลย โอเค แปลงร่างครั้งที่หนึ่ง
แปลงร่างเป็น หมาป่า
แปลงร่างเป็น โอ้โห หมาป่าโหดร้าย โอเคจะแปลงร่างต่อไหม
แปลงร่างต่อแปลงร่างเป็น
โอเค
มอนสเตอร์
แปลงร่างเป็น เจ้าคือใคร
ข้าคือหัวไฟ
โอ้โห ผีไฟเหรอ
ใช่แล้ว
โอเค
ข้าจะแปลงร่างต่อ แปลงร่างเป็น หัวกะโหลก
โอ้ น่ากลัวมากเลย
ข้าคือหัวกะโหลก
แปลงร่างต่อไหม
ไปร่างต่อไปร่างเป็น แปลงร่างเป็นมอนสเตอร์ไฮยีน่า ข้าคือมอนสเตอร์ไฮยีน่า
น่ากลัวมากเลย แปลงร่างต่อไปไหม
แปลงร่างไปแปลงร่างเป็นแปลงร่างเป็น แปลงร่างเป็นมังกรสามหัว
หูย น่ากลัวมากเลย
ข้าคือมังกรสามหัว
โอ้โห น่ากลัวมากเลย
แปลงร่างเป็น แปลงร่างเป็น แปลงเป็น
โอ้โห
ข้าคือ
โอเค
ข้าคือ
โอเค
ข้าคือ
โอเค
ข้า
โอเค
คือ
โอเค
ข้า
โอเค ไป แปลงร่างกลับได้แล้ว
แปลงร่างกับ
เฮ้ย ร่างกลับ โอ้โห แปลงร่างกลับมาแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค
แต่ไม่รู้
วันนี้แปลงร่างเป็น monster หลายตัวเลยนะครับ
แต่ครับ
เรายังอยู่ที่ไหนอยู่ครับ
ยังอยู่ที่เดิมค่ะ
โอเค ดูเหนื่อยๆนะครับวันนี้
ใช่
โอเค งั้นลาคลิปไปก่อนเลยมั้ยครับ
อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแชร์ ให้สู้ช่อง Monstereveryday ด้วยนะครับ กดไลค์เยอะๆนะครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวทำมันใหม่เยอะๆเลยครับ
โอเคครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็ไปลุยด้านต่อไปเลย
โอเคไป
Bring that ass back like a boom, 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 boom.